สวัสดีครับ อยู่กับผมตามบีทีที ดั้มซิ่งครับ นี่ก็ลงบ่อครับลึก5 เมตรครับ รถดั้มอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะให้น้องถ่ายให้ครับ ดูว่าฝีมือการถ่ายเขาจะถ่ายชัดแค่ไหน
มาชมการขึ้นบ่อกันครับ นี่ก็ มาใหม่คันหนึ่งครับเพิ่งมาเมื่อวานต้อนรับเด็กใหม่หน่อยครับ มาต้อนรับทีก็ลงบ่อลึกเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปมุมสูงกันนะครับ นี่ครับเททำทางรอบป่าช้าครับ นี่ก็ได้เกินครึ่งแล้วนะครับวันนี้คงคิดว่าจะเสร็จนะครับ ว่าจะใส่เยอะแค่ไหนครับ รอชมสีสูบรอกเล็กรอกเล็ก มาแล้วครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับดินพอประมาณกำลังสวยครับ ทางก็ทำขึ้น2ชั้นครับ ขึ้นสบายสบาย ดูครับพี่ใส่ไฟใส่แล้วครับ ดูใครจะจัดเต็มไหมครับคันเนี้ย ล็อกเล็กของเรา จะควันดำหรือควันขาวต้องรอดูครับ ความลึกก็น่าจะประมาณ4 เมตร 5 เมตรได้นะครับ เถ้าแก่เราก็มาถึงบ่อแล้ว ดูครับ ไม่มีโซโล่ครับคันนี้ เพิ่งทำเครื่องมาใหม่ครับ ได้2 อาทิตย์แล้ว เขาจะขึ้นไหวไหมครับ สบายสบายครับเสียปิงของเรา นี่สงสัยจะเป็นต่อเต่าแรงน้อยครับต่อเต่าแรงน้อย บังมือโทษทีครับ ทำงานชิวๆสบายๆกับอากาศดีๆครับวันนี้ ลมแรง เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูข้างล่างกันนะครับ มาดูร็อกกี้ครับกำลังขึ้นครับ เอาของเรา แม่ เดี๋ยวจะพาขึ้นไมโครครับวันนี้ ไปด้วยกัน
หนึ่งนาทีแล้วไง
9
สักเกินเนาะ ลงบ่อครับวันนี้ลงบ่อ ลึกกับประมาณ5 เมตรครับ ไปรู้สึกจะนี่มันเลยวะ
ภาษาเตือน
กับรถดั้มสวยๆแรงๆครับ เราจะได้ไปอนามันในไปมือเสน่ห์ ดินแข็งมากครับ กดที่นี่เครื่องโหลดเลยครับ จอดรถผิดทางไปโคขุดยากครับแบบนี้ มันเอาข้างๆไม่ได้ครับ คันนี้มาใหม่ครับเพิ่งมาเมื่อวานครับรถร่วม มามีแต่ใหม่ๆสวยๆครับ ดูครับรถบริษัทดูคันขาวครับรถบริษัทมีแต่เก่าๆครับ ลูกน้องไม่เคยได้ขับรถคันใหม่แล้วครับรถบริษัท
เก่าใครใหม่มังกรเยอะ ใหม่ต่อแสงชัยเหรอ
ตัวนี้ยังไม่รู้เลยครับเครื่องเท่าไหร่น่าจะ210มั้งครับนี่คันนี้ เพิ่งมาใหม่ครับ ยังได้ถามเจ้าของเขา ตักอุ้มไม่ได้ครับดินแข็งครับ วิ่งไปใช่ครับเที่ยวละ200ครับเกรดด้วย30 บาทเป็น230พร้อมเกรดครับ ถ้าได้เราก็ใส่ดินเพิ่มหน่อยครับเยอะๆหน่อยพอสมราคางานครับสมราคา
ต้อนรับเด็กใหม่ด้วยครับ น้องใหม่น้องใหม่
ดินนี้ก็ไม่หนักเท่าไหร่ครับเพราะดินแข็ง ดินแห้ง ไม่เหมือนหน้าดินติดเปียกครับถ้างั้นมันหนักแน่ครับขึ้นไม่ได้แล้วครับใส่เต็มกล่อง เจ้าแคทของเราก็สู้ครับ แมวน้อย ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามครับ ช่วยกันแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ผมบันทึกแล้วผมใส่